เรามักทะเบียนรถ เราย้ำเลยครับว่าเรามักทะเบียนรถที่เราฝันของงวดนี้ งวดก่อนเราฝันเห็นบ้านมันออกเลขที่บ้านครับ426เลขออก642งวดนี้ครับล่าสุดเราฝันต่องวดคือเราฝันเห็น ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์3โตนะครับ16 พฤษภาคม 65
เออฝันอยู่ ฝันเห็นรถคันเก่าอันอยู่นั่นคันอาซี่นั่น
หลวงพ่อฝันเห็นมื้อใด
ก็เห็นลายมือล่ะ
อ๋อ
ฝันว่าย่ายเรามีลูกหน่อยน้ำไอ้ตาย เราไปอาบน้ำอยู่
ไอ้ลูกน้อยลูกผู้ใด
ลูกเล่าเองกันล่ะ
อ๋อ หมายถึงแม่นี่บ่เรามีลูกน้อย
เออ วันนี้ตายเอาไปอาบน้ำ
อยู่
พอก็เลิกหูเมื่อเลิกกับหูเมื่อมัน
อยู่บ้านหลังไหนเนี่ยอยู่บ้านหลังเก่าหรือหลังของ หลังใหญ่
หลังเก่านั่น
อ๋อหลังเก่ากับ1426พุ่นติ
จังว่านี่แล้ว เขาฝันเห็นรถอาชีคันที่ขายไปนั่นน้ำ
สวัสดีครับ ผมกบนาครับ สำหรับคนที่รอความฝันต่องวดของหลวงพ่อ70ครับ หลวงพ่อเราฝันเรียบร้อยแล้วครับ เราโทรมาบอก ผมก็ เดี๋ยวเอาตัวเลขที่หลวงพ่อเราฝันมาเล่าสู่ทุกคนฟังครับ เราฝันวัง 2-3 มื้อที่ผ่านมาครับ แต่ว่าเราเพิ่งโทรมาบอกมื้อกี้นี่แหละ มื้อนี้เลยครับมื้อนี้วันที่11ครับ ผมกลับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังต่อเลย บอกไงครับคือความฝันของหลวงพ่อนี่คือหมวดก่อนเราฝันเห็นบ้านเราครับ คือมันออกเลยที่บ้าน คือเราเมื่อยเราไปเฮ็ดเวียกมาเรากลับมานอนในบ้าน นอนในบ้านเรานะครับนอนพัก แต่มันมาออกบ้านเลขที่เราครับคือ426เลข3ตัวมันออก642ซึ่งถือว่าเลขออกตรงๆเลยครับ เราก็เลย ฝันเราก็เริ่มบอก ผม บอกเราว่าถ้าหากว่าฝัน บอกผมเลยนะครับผมจะได้เอามาเป็นแนวทาง พอเราฝันเราเนี่ยมันเข้าตรงๆครับ <coughs> งวดนี้ เราฝันเราก็มาบอกสู่ผมฟัง ความฝันเรา มีอยู่ว่า เรากลับมา ตรง บ้านที่เราอยู่นี่แหละครับแล้วก็เรามาขับรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง มอเตอร์ไซค์คันนี้ ก็อยู่ในบ้านหลังนี้แหละครับ แต่ว่าทะเบียนเนี่ยครับขายครับค่าได้ครับเพราะว่าผมเองผมก็จำบ่ได้เราก็จำบ่ได้แต่ว่า3โต้น่ะจำได้ชัดเจนครับแต่ว่า ตำแหน่งมันอาจจะอยู่หน้าหรืออยู่กลางสินะ จำได้บ่ชัดเจนครับ สำหรับคนที่อยากได้ยินเสียงจากหลวงพ่อ ผมก็ได้บันทึกเสียงของหลวงพ่อไว้อยู่ ถ้าผู้ใดอยากได้ฟัง แต่ว่าผมขอบอกตัวเลข เลยกันครับว่าเราฝันลักษณะแบบใด คือความฝันเรา กลับมาบ้านแล้วเราก็มาขี่รถคันที่ผมบอกถึงนี่แหละคันนี้ เราขับรถคันนี้แหละครับ แล้วก็มี ผู้ชายสองคน ขี่รถคันนี้อยู่ แต่เราบ่ได้ขี่เด้ เราเห็นผู้ชายสองคนขี่รถของเราอยู่ ซึ่งรถคันนี้ปัจจุบันได้ขายให้ผู้อื่นไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่เราก็ ฝันเห็นรถ คันนี้ ทะเบียนรถ เราบอกว่า เลขที่บ้านมันออกแล้วงวดนี้บ่แน่อาจจะออกเลขที่บ้านก็ได้โอ้เลขที่บ้านมันออกแล้วงวดนี้อาจจะออกเลขที่รถก็ได้เพราะว่าฝันเห็นบ้านมันออกบ้านงวดนี้ฝันเห็นรถครับ บ่แน่อาจจะออกเลข ทะเบียนรถก็ได้ ทะเบียนรถคันนี้3ตรงตรงเลยครับ3ตัวบ่ได้มี4ตัว2ตัวแต่มี3ตัว ทะเบียนรถนะครับ คือ583 583ครับนี่คือทะเบียนรถ แต่ว่าบ่มั่นใจว่า583หรือ385นี่แหละครับ บ่มั่นใจ ผมก็จำได้ว่ามัน835หรือ538แต่หลวงพ่อเราคิดว่าน่าจะเป็น583แต่สำหรับผมคิดว่า มัน538บ่ แต่ว่ามันก็อยู่ตัวเลขมันก็อยู่ในนี่แหละครับนี่คือความฝันเรา ความฝันเรา นอกจากสิเห็น รถแล้วเราก็เห็น แม่ออกครับคือ เมียเพิ่นนั่นแหละครับ ก่อนเพิ่นสิได้บวชเพิ่นก็มีเมียมีลูกครับเพิ่นได้บวช ได้หลายปีแล้ว เราฝันเห็น เมียเรานำครับ คือเมียเราอายุหลายแล้วแต่ในความฝันเรามีลูกน้อย เมียของหลวงพ่อ70นี่มีลูกน้อย เป็นผู้หญิง หลังจากนั้นครับ เราก็ตื่น เราฝันแค่นี้ ผมขอสรุป เลยแล้วกันครับว่า หลวงพ่อ70เราจะเน้นเลขแค่2หม่องครับ1ทะเบียนรถ2อายุ เมียเราครับ ทะเบียนรถก็คือ583ส่วนอายุของ แม่ออก
รถแท็กซี่มัน538หรือ583มึง
คือ เราเกิดพ.ศ. 2502 2502ครับ แต่ถ้าคิดเฉลี่ยเป็นอายุก็น่าจะอยู่ที่63ย่าง64ครับนี่คืออายุแม่ออก สำหรับหลายคนที่จะ ถามว่าอายุของหลวงพ่อ อายุของหลวงพ่อเนาะบางคนก็จะถามว่า ถามอายุของคนฝันแน่ ของหลวงพ่อครับอายุ เล่าก็คือ 2498 ครับ 2498 เฉลี่ยหักลบแล้วอายุก็อยู่ที่ประมาณ67ถึง68ครับ67 68นี่คืออายุ แต่หลวงพ่อเราบอกว่า เราบ่ได้มักอายุเราเด้ เรามักทะเบียนรถ เราย้ำเลยครับว่าเรามักทะเบียนรถที่เราฝันของงวดนี้ งวดก่อนเราฝันเห็นบ้านมันออกเลขที่บ้านครับ426เลขออก642งวดนี้ครับล่าสุดเราฝันต่องวดคือเราฝันเห็น ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์3โตเลยครับ16 พฤษภาคม65ทะเบียนรถครับคือ583นี่คือเรามัก และก็เรามัก เลข ไม่ออกคือ2502 6364นี่คือเรามักตัวนี้ครับ ผมก็จะใส่ อายุของหลวงพ่อนำเพื่อหลายๆคนอาจจะเอา ไปซื้อ ผมก็เลยถามเผื่อไว้ เดี๋ยวหลายคนถามว่าบ่มีเลขอายุของหลวงพ่อบ่ เกิดปีหยังจักปีสินะผมก็เลยใส่เผื่อไว้ให้ซื่อๆครับ บางคนก็คิดว่ามันเป็นเลขหลายตัว แต่หลวงพ่อเราบอกว่า เราจะเน้นทะเบียนรถกับอายุแม่ออกครับ แค่นั้นครับเลขมีอยู่แค่นั้น ส่วนเสียงที่ว่าผมบันทึกไว้หลายๆคนอาจจะบ่ค่อยได้ยิน ผมก็บันทึกไว้อยู่ว่าเราเว้าความฝันของเราแบบใด แต่ว่าผมก็สรุปเลยว่าความฝันเรามันมีตัวเลขคือผมเอาตัวเลขมาบอกให้ทุกคนได้ฟังเลยเดียวกัน เลยครับ เอาตัวเลขมาให้ทุกคนฟังเลยเพราะว่าสิได้ เห็นตัวเลขเลย เพื่อหลายๆคนฟังบ่ค่อยเข้าใจ สำหรับงวดที่ผ่านมาหลวงพ่อแล้วก็ฝันเห็นบ้านมันก็ออกเลขที่บ้าน426อย่าลืมนะครับเด้อ ถึงเลขจะหลายตัวแต่ว่าหลวงพ่อเราเน้นทะเบียนรถครับทะเบียนรถกับอายุแม่ออก เราซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว เราซื้อไว้เรียบร้อยแล้วส่วนผู้ใดสิไปเน้นอายุของหลวงพ่อ ก็ลองพิจารณาครับมันอาจจะตรงเลขดังหลายหม่องก็ได้ แต่ว่า426มันเป็นเลขแปลกๆมันก็ยังออกได้ งวดนี้583บ่แน่ครับมันอาจจะออก3โตก็ได้583สำหรับคลิปนี้ผมก็ มาเล่าสู่ ทุกคนฟังครับความฝันของหลวงพ่อ70ต่องวด หลังจากที่ผมไปหาเล่าตั้งแต่แรกๆเลยหลังจากเลขออกเล่ากับว่าในฝันเราเพิ่งฝันวาง2 มื้อที่แล้ว2 มื้อที่แล้ว3 มื้อที่แล้วครับมันเป็นวันพระเลยครับ ซึ่งมันเป็นวันพระพร้อม แต่กับบ่แน่ครับ เลขตัวนี้อาจจะออกตรงๆก็ได้ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ให้ทุกคนลองใส่วิจารณญาณในการรับชมครับนำเสนอให้ทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบ เอาไว้เป็นแนวทางกันเลยครับถ้าหากว่าเฮามักเฮาก็ลองจดพิจารณาไว้ครับ แต่ถ้าหากเฮาบ่มักเฮาก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบ ว่างวดหน้า เลขความฝันของเราจะเข้าบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆมันๆครับ 16 พฤษภาคม 65 ให้ถือเลขถือหวย มีเงินทองใส่ครับ ขอบคุณหลายครับผม